สวัสดีครับ ผมณัฐเทพหัสดิน ณ อยุธยาครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ iStudio รายการที่จะอัปเดตเทคโนโลยีให้คุณรู้ก่อนใคร บวกกับไลฟ์สไตล์ที่คุณกำลังมองหาอยู่ครับ แล้วถ้าคุณกำลังมองหาจังหวะดนตรีมันๆ แล้วก็คุณไม่ควรพลาด Idol Studio ในวันนี้นะครับ เพราะเขาคือโต้งหนึ่งในสมาชิกวง Buddha Bless นะครับ แล้วก็ยังเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งชมรมคาโปเอราแห่งประเทศไทยอีกด้วยครับ
Aí, Teté! Sou capoeira, fui menino de rua. Pois é, seu moço, hoje a vida continua, mas eu sou.
Sou capoeira, fui menino de rua.
มาถึงช่วง Idol Studio นะครับกับผมแก่งครับ Idol Studio เนี่ยช่วงนี้จะพาทุกคนนะครับไปเกาะติดแล้วก็ตามติดชีวิตของคนชาวแม็กกัน และวันนี้นะครับเห็นผมใส่เสื้อผ้าสีสันฉูดฉาดขนาดนี้เพราะว่าไอดอลของเราครับเป็นคนในวง Buddha Bless ครับเขาคือคุณโต้งครับสีเขียวนั่นเองครับเดี๋ยววันนี้ไปตามติดชีวิตเขาว่าไลฟ์สไตล์ของเขาเป็นยังไง ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันครับอ้าวอยู่นี่ครับ
Dizia pra deixar capoeira. Ô, meu berimbau tem cordão de ouro.
สวัสดีครับพี่โต้ง
ครับ สวัสดีครับ
ผมแกงนะครับจากรายการ iStudio ครับในช่วง Idol Studio
ครับ
เรามาตามติดชีวิตพี่โต้งครับ
โอ้ผมไอดอลเหรอครับ
ใช่ครับพี่
โอ้เด็กๆหลายคนหลงผิดอยู่นะฮะ
หลงผิดอย่าไปหลงผิดสิพี่พี่ต้องทำตัวดีๆ
อ่าครับครับครับ
พี่ครับพี่เป็นสีเขียวใน Buddha Bless ใช่ไหม
เขียวครับ ต้องถามอีกเหรอเนี่ยใส่ขนาดนี้ครับ
ผมสีชมพูเนี่ยพอผมเอาเข้าแก๊งได้ไหมพี่ Buddha Bless สี่คนได้ปะ
Oi, o meu atabaque.
มาเป็นพิธีกรอะดีแล้วผมว่าก็ดีแล้วนะ
ก็ดีแล้ว วันนี้พี่จะทำอะไรบ้าง
ก็วันนี้มีมาซ้อมคาโปเอล่าด้วยครับ
ครับ
เวลาจะผมเวลาค่อนข้างยุ่งอะกว่าจะมาซ้อมได้แต่ละทีเวลามาก็เมื่อก่อนสอนแต่ว่าหลังๆพอไม่ค่อยมีเวลาก็เลยเวลามาก็ให้รุ่นน้องสอน
Meu atabaque, meu pandeiro, berimbau. Oi, capoeira é minha vida, ela nunca vou parar. Oi, tarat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 á.
ผมอยากรู้ว่าเจ้าคาโบเอล่านี่จะเป็นยังไงแล้วก็ ใช้แรงเยอะแค่ไหนยังผมไปเล่นได้ไหม
อ๋อนี่อยากลอง
อยากลอง
อ๋อจะเอาว่างานอ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวไปดูกันครับว่าคาโบเอล่าเป็นยังไงตามมาตามมาไป
ไหวอะครับ
Menina, eu vim de longe, vim aqui te visitar.
ไหวไหว พี่
กินข้าวหน่อยไหม
แล้วขั้นตอนในการฝึกในการจะเป็นคาโบเอล่าเนี่ยมีอะไรบ้างไหมพี่
ตอนแรกก็ซื้อยูนิฟอร์มก่อนเลยครับกางเกงตัวละพันเสื้อตัวละสามร้อยห้าสิบครับ
เออ
คือถ้ามาแรกๆก็เสื้อยืดกางเกงวอร์มเราไม่อนุญาตใส่ขาสั้นเพราะว่ามัน
ครับ ครับผม
ยกแข้งยกขาเดี๋ยวนู่นนี่วิ่งออกมาผมก็ลำบากใจเสร็จแล้วก็ต้องมีการยืดเส้นยืดสายอะไรอย่างเงี้ยฮะก็
อ๋อ ครับผม
นู่นนี่นั่นคือ
จิ๊บจิ๊บโอ้โหแค่ยกขาโถดูผม
นี่ผมก็ไม่ได้ยากอันนี้ไม่ได้ยาก อีกนิดเออเออเออ
โอ้ยโอ้ย
กางเกงกางเกงอาจจะรัดไป
ไม่ไหวครับไม่ไหว
Meu birimbau,
คาโบเอร่าจะมีท่วงท่าที่ ไม่ได้บอกว่าผิดธรรมชาติแต่เป็นท่าที่เราไม่ค่อยได้ทำ
Birimbau, birimbau, birimbau.
ผมอยากรู้ว่าคาโบเอล่าเนี่ยความเป็นมามันเป็นยังไงพี่แล้วเล่นยังไง
ก็จริงๆคาโปเอร่ามีต้นกำเนิดจากแอฟริกาครับแต่ว่าไปพัฒนาขึ้นในบราซิลอาจจะมีการเลิกทาสมีนู่นมีนี่ก็เขาก็
แอฟริกา
ยังมีคาโปเอร่าหลงเหลืออยู่ก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆจาก จากการต่อสู้ที่รุนแรงเดี๋ยววันนี้ต้องถ่ายวิดีโอไปบ้างเพราะว่าช่วงนี้มันตอนตอนสิ้นปีผมจะมีงานใหญ่ของคาโปเอร่าเป็นงานใหญ่ประจำปีงานสอบเลื่อนสายอะไรเงี้ยครับผมจะมีคนถ่ายอยู่แล้วผมก็ไปตัดต่อเองอัพโหลดขึ้นเว็บบล็อกเองอะไรทำเองครับ
ครับ หลังจากเมื่อกี้นะครับพี่โต้งกับบรรดาเพื่อนๆทั้งหลายเนี่ยก็ซ้อมคาโบเอล่าเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวไปดูกันว่าวิดีโอที่ถ่ายมาเนี่ยจะไปตัดต่อแล้วก็อัพโหลดยังไงบ้าง
ครับ
ช่วงหน้าครับ
บันตุสคาโปเอร่า
เอ๊ หลังจากที่เราไปที่ชมรมคาโบเอล่ากันมาแล้วนะครับและตอนนี้เราอยู่ที่ร้านกาแฟร้านประจำของพี่โต้งครับตอนนี้เนี่ยเขากำลังจะอัพโหลดแล้วก็ตัดต่องานครับพี่โต้งครับ หลังจากที่ถ่ายมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยมาอัพโหลดและตัดต่องานยังไงบ้างพี่
ง่ายๆเลยครับ
ครับ
<laughs> คือผมเป็นคนใช้ เมื่อก่อนผมก็ยอมรับนะผมใช้ พี ซี ใช้ Windows
ครับ
จน เมื่อประมาณ หกเจ็ด ปีที่แล้วอ่ะแล้วผมไปไปไปแคมป์แล้วผมไปรู้จักกับพี่คนหนึ่งแล้วเขาก็ ยกอ่า iBook ไปตัวเนี้ย เนี่ยตัวนี้เป็นตัวแรกของผมนะครับ
ครับ
แล้วมันก็เอาไปแล้ว
อ้าวคุณไอซ์เอาไปเลยเหรอ
<laughs> เห็นเลย เห็นแล้วยังคิดถึงอยู่เลยนี่เจ็ดปีแล้วอ่ะยังใช้แบบเป็นไง
ครับ
ไม่เคยแฮงนี่มันเป็นข้อดีของ Mac ที่ผมรู้สึกแบบ จี๊ดมากแล้วตั้งแต่วันนั้นผมก็ใช้มาตลอดเวลาไม่เคยตัดต่อเป็นไม่เคยทำอะไรเป็นในคอมก็คือปกติเล่นอินเทอร์เน็ตเล่นเกมติงตองปัญญาอ่อนไปเรื่อยๆครับ
ครับ
จนพอมาใช้แล้วแบบ ตอนแรกๆเปิดมานะ iMovie สมัยก่อนหน้าตามันก็ยังไม่ไม่อลังเท่านี้นะเราก็เอ้ยแต่พอลองใช้เฮ้ยง่ายเลย ปัจจุบันคือหน้าตามก็ดูโปรมากขึ้นเยอะแล้วแต่มันก็ยังคงความใช้ง่ายอยู่แล้วผมเพิ่งมารู้แบบมันสามารถทำแบบทำ
อืม
green screen ได้ก็อย่างที่บอกเขาว่า เดี๋ยวมันใกล้ช่วงช่วงงานใหญ่ประจำปีของคาโปเอล่าด้วยผมก็เลย
อ่า
ต้องไปถ่ายมาทำเป็นฟุตเพื่อที่จะทำเป็นวิดีโอโปรโมทหน่อยครับ
ครับผม อืมแล้ววิธีการง่ายไหมพี่
ผมไม่เคยซื้อหนังสือเกี่ยวกับของ
วิธีวิธีการใช้
ของ Mac มาใช้เลยนะ
อืม
มัน มัน friendly user มากๆอ่ะอย่างกล้องเงี้ยเอามาปุ๊บเสียบตึ้งขึ้นมาเป็นโฟลเดอร์เห็นดึงไฟล์ลากลงปุ๊บเข้าตัดต่อทันที ผมว่ามันสะดวกนะอีกอย่างไม่ต้องไปซื้อเพิ่มแล้วเพราะว่า
ครับ
เราซื้อเครื่องนี้มามันก็มีโปรแกรมสามัญพวกนี้ขึ้นมาให้ใช้อยู่แล้วแล้ว iMovie จริงๆแล้ว หลายคนเอ๊ะมันจะเหมือนโปรแกรมตัดต่อ basic ที่อยู่ในอันอื่นหรือเปล่า
อืม
ผมว่ามันมากกว่าเยอะอย่าง
คือมากกว่านั้น
คือถ้าคุณถ่าย blue screen green screen มาคุณมาลงในนี้คุณก็ทำได้
blue screen green screen ก็ได้เหมือนกันเหรอพี่
ได้ผมเพิ่งผมเพิ่งรู้กันว่ามันทำได้แต่แต่ผมยังไม่เคยมีโอกาสได้ได้ลองเต็มๆเพราะว่ายังเพิ่งเพิ่งรู้เหมือนกันแล้วก็
คัดออกได้หมดเลย
โอ้มัน
แล้วอย่างไฟล์ เอช ดี อ่ะพี่ได้ไหมลงได้ไหม
ตัวเนี้ยถ่ายเป็น เอช ดี Full เอช ดี ลงในนี้ลื่นปลื้ดไม่มีแบบว่าไม่ไม่ เท่าที่นี่มาแทบจะไม่มีปัญหาคือผมเป็นคนชอบทำงานแบบ ถ้าพอมันต้องมานั่งรอนานๆแล้วอืดๆอะไรเงี้ยมันก็จะแบบรู้สึก
ครับ
ไอ ไอ inspiration กับความครีเอทีฟมันจะถูกบีบ
อืม
ด้วยความเออเหนื่อยแล้วก็เหนื่อยไปเลยแต่พอผมเป็นคนทำงานเร็วด้วยครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บเวลาคิดก็รีบทำด่าก็ด่าเลยดีก็ดีดีก็ชมอะไรเงี้ยผมโอ้ยโดนประจำครับ
ใช่ อันนี้โดนประจำเลย
คลิปของก้านคอทีวีก็จะใช้ iMovie กับ
ครับผม
กับตัดอ่าคนตัดต่อคนหนึ่งเขาจะใช้ Final Cut เลย
ครับผมแล้วคาโบเอล่าก็ทำที่ iMovie
คาโปเอล่าส่วนใหญ่คาโปเอล่าผมจะทำเองผมก็ใช้ iMovie ครับหลักๆเนี่ยก็จะใช้ iMovie แล้วก็ iPhoto ที่ใช้อย่างที่บอกว่าใช้ iPhoto ในการแต่งรูปแล้วก็อัพตรงขึ้น
แต่งรูป
Facebook ได้เลย
อ๋อคือรูปใน Facebook ทั้งหมดเนี่ยพี่เป็นคนแต่ง
คือไม่ต้องไปเปิดเว็บ Facebook อีกทีนึงอะหลักๆตอนนี้ของผมก็คือ Buddha Bless ทราบกันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าหลักๆอีกอันหนึ่งที่รับรองลงมาคือว่าตอนนี้เป็นคนดูแลเว็บไซต์ของก้านคอ
อืม
ชื่อว่าก้านคอ ดอท ที วี ครับพวกเราจะคอยอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับศิลปินทุกคนในก้านคอคลับโจอี้บอย Buddha Bless สิงห์เหนือเสือใต้ ดีเจ Spider Monkey ดีเจลีโอต้องบอกเลยครับว่าตอนนี้เป็น
ครับผม
beta version อยู่ครับ
พี่โต้งครับแล้วนอกจากเว็บก้านคอแล้วเนี่ยยังมีช่องทางอื่นที่ติดต่อได้ไหมพี่
ก็ตามกระแสนิยมครับ Facebook ครับ ของคาโปเอล่าเนี่ยผมจะอัปโหลดไว้สองที่เลยก็คือที่
ครับ
YouTube กับ Vimeo แต่ว่าผมส่วนตัวผมชอบ
อืม
Vimeo มากกว่า
วันนี้นะครับก็ได้รู้ไปแล้วนะครับว่าไลฟ์สไตล์ของพี่โต้งเนี่ยมีด้วยกันหลากหลายมากเลยไม่จะเป็นแง่มุมต่างๆใช่ไหมครับ
ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิง
อ่าผู้หญิง
เหล้า
เหล้า
อบายมุขไม่มีครับ
อ่า พวกนี้ไม่มีหมดเลยเออมีแต่เรื่องงานนะครับก็เป็นนักร้องนะ พี่ครับพี่ครับ
ครับ
เมื่อกี้เพิ่งบอกเองไม่ใช่เหรอครับว่าผู้หญิงไม่ยุ่ง
อ้าวผมดู
ผู้ชาย
ไม่ไม่ผมดูแฟชั่นเด็กๆแต่งตัวคุณก็ อย่าเอาตัวคุณเองมาแบบ
เฮ้ยพี่ผมอยู่กับพี่ผมก็ติดพี่มาเนี่ย นี่แหละครับพี่โต้งครับมีแง่มุมที่หลากหลายนะครับแล้วก็คราวหน้านะครับ Idol Studio เนี่ยจะเป็นใครนั้นต้องติดตามนะครับวันนี้ไปแล้วครับ
ปกติผมก็ชอบเล่นกีฬา extreme เป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น บี บี gun หรือว่า wakeboard นะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมคงต้องหาเวลาไปลองฝึกเต้นคาโปเอร่าสักหน่อยแล้วล่ะครับ
มาถึงช่วง iBag ครับกับผมแก่งครับเรามาดูซิว่าคนที่ใช้ Mac นั้นในกระเป๋ามีอะไรกันบ้างถ้าพร้อมแล้วตามผมมาเลยครับมาตามหากันคนที่ใช้ Mac อยู่ไหนมา อยู่ไหนครับคนใช้ Mac เจอแล้วครับมาเลยมาเลยน้องครับน้องครับน้องครับสวัสดีครับน้องครับจากรายการ iStudio ครับในช่วง iBag ครับนี่ครับเจอแล้วครับคนใช้ Mac ครับนี่ฮะในช่วงนี้เนี่ยเขาจะหาคนที่ใช้ Mac แล้วก็มาค้นกระเป๋าเขากันว่าในกระเป๋านั้นมีอะไรบ้างมี gadget อะไรบ้างไลฟ์สไตล์ของน้องเป็นยังไงนี่น้องชื่ออะไรครับ
ชื่ออ้ำครับ
น้องอ้ำนั่นเองครับ พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วไปช่วง iBag กันเลยครับ แล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับ iBag ของเราในวันนี้ครับน้องอ้ำนั่นเองครับเอ๊ะน้องอ้ำนี่อ้ำพัชราภาหรือว่าอ้ำอธิชาติครับ
อ้ำอภิชาติครับ ตามหน้าตาเลยครับพี่
ตามหน้าตาด้วยนะครับในช่วง iBag นะครับเราจะมาเปิดกระเป๋าของคนที่ใช้ Mac นั่นเองนะครับว่าในกระเป๋าเนี่ยมีอะไรบ้าง นี่ฮะ ที่ชาร์จ Mac นั่นเองนะครับ iPod Touch นั่นเองนะครับนี่ แล้วก็
เมาส์ครับ
เมาส์นั่นเองนะครับอะไรครับอันนี้
ฮาร์ดดิสก์ครับ
อ่า external นั่นเองนะครับ
ก็จะเป็นที่ชาร์จ iPhone ครับ
อ๋อมี iPhone ด้วยครับ นี่เลยครับ iBag ของเราในวันนี้ครับน้องอ้ำนั่นเองนะครับขอบคุณน้องอ้ำมากๆครับขอบคุณครับ iBag คราวหน้าจะเป็นใครไม่แน่อาจจะเป็นคุณครับ
ลองใช้โปรแกรมกับ gadget แบบนี้ดูบ้าง รับรองว่าไม่น่าเบื่อแน่นอนนะครับ iSpace ของเราในวันนี้นะครับเป็นช่างภาพอิสระจากทางบ้านนะครับ iSpace ของเขานั้นน่าสนใจเลยทีเดียวครับ